มีนะมีนะยังไม่ตายนะ แจ็ค ไม่ตาย นั่น
น่าจะหมดแล้วปะ แทงเขาอยู่ไหนมองไม่เห็นเลย
ยิงไปแล้วอ่ะ ที่ชาลีอ่ะวิ่งถอยไป ชาลี
แฮบโดน
แฮบโดนดักจ้ะ ไหนอะแฮบดักใช่ไหม
โอ้โหติดต้นไม้
หน้าผมแฮบแฮบแฮบ แทงจอดอยู่หน้าผม ที่ชาลี ใส่มัน
สวัสดีค่ะแคปแคป
สวัสดีครับเค้ก
อุ้ยอุ้ย
ปอมสโมกนะครับมีใครปอมสโมกไหม
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
ครับ
เฮ้ยเองไม่
โอ้โห
ไม่ถึงต้องได้ไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ไม่มีกระสุนให้โหลด
เออ ไม่ต้องเรียกครับพลังไฟ
โอ้โห
เบี้ยวไปหน่อย รถขอเติม ขอเติมของหน่อย
อยากหลังว่าหลังว่าแล้ว
เติมของหน่อยครับ
โดนแล้วใช่ไหม น่าจะโดนเรดิโอครับ
โอ้โห
National Team Q อ่ะ แล้วก็เถียงด้วยเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
น่าจะเถียงกับไอ้นี่ เถียงกับแอดมิน
ตรงแหบสามสี่ตัวเลย
ไม่ไหวแล้วเนาะ โอเค
สร้างแหบคู่เราเนี่ยเลยจ้ะ
เป็นไปได้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นทีมไอ้นี่ก็ได้ เออ แต่มันอาจจะวางด้าน north อะ วาง north แล้วก็อ้อมมา
นี่วิ่งอ๋อมีมีมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห แม็กเดียวไปสอง หลับ โอ้โห เรียบร้อยนี่ทรงอะไรเนี่ย
ส่งยังแบดแบด
วิ่งกลับมายังที่ไปหมดเลย
มองปิดให้เพื่อนหน่อยครับ ไอ้แท้งแท็กดาวมีมีกระสุนไหมครับมีกระสุนไหม
หัวเลย ม้าหัวแดงตรงพุ่มไม้ข้างหน้า
จ่าป่า
ป่าป่าข้างหน้าจ่าป่าต้องคุณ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 อะไรเนี่ยคุณแจ็ค
โลจิโดน ไม่ละโลจิระเบิด
เหรอ
โลจิระเบิดอินฟานตายตัว
ยิงทะลุได้นะถ้าขามันโผล่อะ
แข่ง
เอ่อจากวิชั่นมี วี ที อาร์ อยู่ตรง
แถบเขาขนแต่คอนตักค่ะเขาไม่ได้ขนแอมโมมา
วิยานเกาะมันโคตรห้าวอ่ะดูเลย เดี๋ยวผมสวดมันเอง
อยากนอนนะ
โอ้
เสียงรถมันใกล้ๆ
ปะโถ
โดนยิงหน้าก่อน
แมว
แจ็คตรงนั้นโอเคไหม
ไม่โอเคโดนรถถังยิง
โอเคเดี๋ยวเขาคานไป
ด้วยวิธีหอยทาก
แทงเลยใช่ไหมคุณแจ็ค
นิ่งๆก่อนนะคุณแจ็คแจ็ค
ไปได้เลยนะไปตรงหน้าได้เลยครับถ้าเกิดใครที่ตายนะ
พี่เกียรติคนนั้นนี่หมดจัง ผมละท้อละ
ไปแล้วจ้า
บับบุยผมครับ
ไม่ไม่มันบอกจะนอนจะนอน
แทงระเบิด
สวยงาม
รถมา
จ่าสองศพผมมี
รับทราบ คุณแจ็คพร้อมยิงไหม
รี stamina แป๊บ
โอเคโอเค น่าจะนอนอยู่ใช่ไหม
เน็ตหมอหมดแล้ว
หมอเค้กตรงหน้าเป็นไงบ้าง
เละเทะค่ะ
เละเทะค่ะ
เละเทะโอเคเราได้แล้ว โอ้มีธงอีกอันหนึ่งอ่ะใช่โอ้นึกว่า มี marksman นะมี marksman นะระวังด้วย
โอเค
สุดท้ายไหม มันเน็ตหมอหมดแล้วนะ
โอเคครับเดี๋ยวถ้าประชิดแถบมันได้ประชิดก่อนนะคุณแจ็คตายแล้ว มัน marksman เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรานั่นแหละตามเพื่อนไปข้างหน้านะอาคิมโลเวอร์เจอกันเดี๋ยวผมถอนแถบตรงนี้กัน
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยรู้จักรู้จักไหมทฤษฎีหอยทาก ฉันใช้มาเยอะแล้ว เฮ้ย มันรอดเพราะเขาคนเดียวเท่านั้น
โอ้โห
โอ้ยแบนเดตผมหมดพอดีด้วย เซ็งเลย
เขาหนีแล้วไปซะแล้ว
โอ้โหมันเอารถมาเป็นอยากด้วยมัน ของขันของดีมาก
รถรถไปเที่ยวเลยจ้ะ
แบบ แล้ว สิ้นสุดอับจนหนทาง
เย่
โอเคจบแล้ว
เฮ้ยแต่ก็สูสีอยู่นะเนี่ย
เย่ สุดสุด ทำดีมากครับแรงแรงงานแรงงานทั้งหลาย